ผู้หญิงคนนี้ย้ายโรงเรียนมาแล้วเกือบ ยี่สิบ ครั้ง ไม่เคยมีเพื่อนเลยสักคนในชีวิต ถ้าคุณรู้เหตุผลแล้วจะอึ้งจนพูดไม่ออก คนทุกคนมักมีความลับเก็บซ่อนอยู่ และเมย์ก็เป็นคนหนึ่งในนั้น เธอและครอบครัวมีความลับที่ปกปิดไว้บอกใครไม่ได้ นั่นคือเมย์มีอาการผิดปกติตั้งแต่อยู่ชั้นอนุบาล ทุกครั้งที่เธอเหนื่อย ตื่นเต้น หรือตกใจ จนหัวใจเต้นเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที ร่างกายของเธอจะปล่อยไฟฟ้าออกมา
แตะสิลูก บุญทั้งนั้นนะ
และเมื่อใดก็ตามที่มีคนล่วงรู้ความลับนี้ เธอก็จะลาออกย้ายโรงเรียนหนีไป ทำให้เมย์ไม่เคยมีเพื่อนเลยสักคน เพราะเธอไม่กล้าเข้าใกล้ใครมาตลอดระยะเวลา สิบหก ปีเต็ม ถ้าคุณเห็นใจและสงสารเมย์ช่วยกันแชร์คลิปนี้สิครับ แล้วช่วยไปให้กำลังใจเธอต่อในโรงภาพยนตร์ เมย์ไหน ไฟแรงเฟร่อ วันนี้ในโรงภาพยนตร์